แม่โทมัส ให้เพื่อนๆดูนะ อากาศยามค่ำคืนนะทุกคนเฮ้ยยามค่ำคืนนะ ตอนนี้แค่4 โมงเย็นนะทุกคน4 โมงครึ่ง มันก็มืดนะทุกคน ตอนนี้เขาจะประดับไฟกันอะเนี่ย ต้อนรับคริสต์มาส ป๋ามุสมาสเกตโอเค พาป๋าออกมาเดินเล่นนะทุกคนซื้อของเดี๋ยวแม่โทมัส จะเดินเข้าไปในห้างโฟรูมนะเพื่อนๆจะเข้าไปต้องใส่แมสนะป๋าก็ใส่แมส เนี่ยแม่โทมัสให้ดูไฟ เขาจะประดับไฟค่ะเพื่อนๆ นะ เห็นฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้างกันทุกคน นะเขากำลังจัดไฟนะทุกคนตกแต่ง ให้ป๋าเดินมาข้างหน้าเนี่ย เขาประดับไฟประดับอะไรให้คนมาถ่ายรูปนะเพื่อนๆมันเป็นเทศกาลคริสต์มาสอะนะ เนี่ย ติดเก้งติดตัวอะไรอะ ในห้างนะเพื่อนๆ แม่โทมัสให้ดู นะ เขาจัดประดับนะทุกคน ติดไฟอะนะอันนี้มีเด็กด้วยแม่โทไม่ถ่ายนะทุกคน นี่คือ นิโคลอตนะคะเพื่อนๆเขาก็จะ ซันตาคลอส ซันตาคลอสอะเพื่อนๆ ทำไม ซันตาคลอสเอาของขวัญไปแจกอะนะเนี่ย เอามาให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆด้านบนนะคะ ก็จะเป็นไฟย้อยลงมาน่ะ นะ แม่โทมัสจะดูก่อนว่าจะได้ขึ้นไหมข้างบนอ่ะได้ถ่าย เพราะป่าไปซื้อแต่ของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ คริสต์มาสเนาะ นะเพื่อนๆ ช่วงคริสต์มาสนะทุกคน ช่วงเทศกาลคริสต์มาสจัด ประมาณนี้ ก็ซื้อของนะทุกคนซื้อขนมปัง มันเป็นร้านขายขนมปัง ป๋าก็จะซื้อขนมปัง ขายนิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ เข้าซูเปอร์นะ ป๋าบอกว่าจะมาซื้อพวก ผักพวกชีสในซูเปอร์ค่ะ ตามป๋าไปทุกคนของแม่โทมัส เดินดูของเรื่อยๆนะกับป๋านู่นป๋าเดินไปทางนู้นนะทุกคนนะ ของขายพอดีแม่โทมัสมาเจอเพื่อนแม่โทมัสนะคนไทยทำงานที่เนี่ย ทำซูชิขาย อ๋อหญิง say hello หน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เพื่อนสาวแม่โทมัสนะ เพื่อน love แม่โทมัสน่ะนะ เนี่ยก็ทำซูชิอย่างเงี้ยทุกคนขายนะเพื่อนเก่งนะทุกคนเนี่ยห่อซูชิขายเนี่ย ราคาก็นะทุกคนนะ แต่แม่โทมัสบอกตรงนะแม่โทมัสกินได้อยู่นะแต่ไม่
ไม่ชอบ
<laughs> รู้อยู่เธอเหมือนกันใช่ไหมหญิง
เออ เออ
กินแล้ว
ไม่ค่อยชอบ
ถ้ายิ่งกินปลาอย่างนี้ฉันสิ
ปลามีวิตามินนะคะทำให้หัวสมองดี
<laughs> ดีใช่ไหมปะหญิง โอเค
โอเคจ้า บ๊ายบายจ้าเดินเที่ยวกับคุณนายเข้ามา
เดี๋ยว ไม่ได้ไอ้นั้นนะไปเดินซื้อของกับป๋ามันเดินซื้อของเนี่ยซื้อของไปกินเนี่ยอาหารค่ำจะถ่ายนิดนึง
เออ
แล้วสบายดีไหมเธอน่ะ ย่า
ยา
นั่นน่ะ ขายของนะทุกคน ทำซูชิขายในห้างเพื่อนเพื่อนสาวเราน่ะเห็นไหมจัด เช็ดเนี่ยบริการลูกค้า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนะก็ทำให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเก่งนะทุกคนนะห่อซูชิแม่เขามายังบอกอยากจะมาเรียนห่อซูชิกับเขาเลยแค่เรียนห่อนะทุกคน เกิดเราไปทำกินที่บ้านอย่างเงี้ยเมืองไทยนะ
อืมเอาผักเอาเผือกอะไรอย่างเงี้ยเออทานอะไรอย่างเงี้ยเออกินกับวาซาบิอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆบ้านสวนของเธอน่ะเธอทำสบายสบายเออ
เปิดขาย เปิดขายนะหญิง ใช่เราอยากห่ออยู่เดี๋ยวไปไหนสอนหน่อยนะ
อืม
แล้วเราไปเดินก่อนป๋าเดินไปนะเดี๋ยวไปหกล้มเธอ
เออโอเค
เข้าใจนะโอเคเดี๋ยวไปเดินดูป๋าทุกคนนะแม่โทมัสทักทายเพื่อนๆนิดหน่อย เพื่อนสาวแม่โทมัสนะคนไทยแม่โทมัสก็มีเพื่อนเหมือนกันนะ อยู่เยอรมันน่ะ ที่นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คล้ายๆเหมือนเมืองไทยนะทุกคนนะเนี่ย เหมือนเมืองไทยเลยแม่โทมัสก็ไม่ถ่ายเยอะนะทุกคน เหมือนเรา ไปเดินในบิ๊กซีหรือไปเดินใน โลตัสเทสโก้เนี่ยทุกคนนะของขายอย่างเงี้ย เลือกของนะทุกคน ป๋าชอบเดินซื้อของนะคนแก่เนาะเราก็ต้อง ให้แกเดินมั่งออกกำลังกาย ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะทุกคน จะให้นั่งอยู่บ้านเฉยๆนี่ไม่ได้นะอันนี้เหมือน การรีแลกซ์ของป๋านะทุกคนออกมาเดินซื้อของ ดูป่าจะเอาอะไร น้ำมันนะ Olivenöl เดินนะทุกคน ในห้างนี้ก็จะเป็นขายพวกน้ำหอมเพื่อนๆ ดูไฟนะเพื่อนๆ เนี่ยแม่โทรมาให้ดู สวยงามมากค่ะ ยามค่ำคืน นะไฟก็จะอย่างเงี้ย แต่แม่เขาไม่ได้ขึ้นไปดูไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ดูเขาประดับไฟเฉยๆเนี่ยต้นไม้ ไม้ด่างอะทุกคน ต้นละเป็นล้านหรือเปล่า <laughs> พูดเล่นนะทุกคน เนี่ย ประดับไฟประดับต้นคริสต์มาส ป๋าเดินไปทางนั้นละ ซื้อของอย่างเดียวนะ ไม่ให้แม่โทมัสถ่ายนะทุกคน แม่โทมัสก็ไม่ได้ ขึ้นไปถ่ายนะเนี่ยเขาจะให้ของขวัญเนี่ยทุกคน ผู้ประดับนะ เอเชียขายของ ด้านนอกนะทุกคน แม่โทมัสเดินออกมาจากห้างแล้ว อากาศอย่างนี้ยังมีคนออกมาปั่นจักรยานนะเพื่อนๆอากาศหนาวอะนะโอเคนะทุกคน แม่โทมัสขอตัวเดินกลับบ้านนะคะ แม่โทมัส ฝากติดตามคลิป Phannee แม่โทมัส Family ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝาก กด Subscribe กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ชื่อช่อง Phannee แม่โทมัส Family อ่ะทุกคน โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ Auf Wiedersehen ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย